สวัสดีค่ะ คุณครูสุริตาสามสี ครูแต้วค่ะ
ขอไข่ใบกลมๆเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ตื่นเช้าจะกินอะไร นึกถึงไข่ง่ายๆเร็วดี หนูหนูกินข้าวตอนเช้าไข่เจียวกับข้าวประโยชน์มากมี ไข่ดาวราดซอสก็ดีจะด่วนเร็วรีฝีมือแม่เรา ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่พะโล้ประโยชน์มากโขไข่เจียวไข่ดาว อยากกินแบบไหนเลือกเอา อยากกินแบบไหนเลือกเอา กินไข่แล้วเราร่างกายจะแข็งแรง ขอไข่ใบกลมๆเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ตื่นเช้าจะกินอะไร นึกถึงไข่ง่ายๆเร็วดี หนูหนูกินข้าวตอนเช้าไข่เจียวกับข้าวประโยชน์มากมี ไข่ดาวราดซอสก็ดีจะด่วนเร็วรีฝีมือแม่เรา ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่พะโล้ประโยชน์มากโขไข่เจียวไข่ดาว อยากกินแบบไหนเลือกเอา อยากกินแบบไหนเลือกเอา กินไข่แล้วเราร่างกายจะแข็งแรง
ค่ะ และในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนรู้โครงการเรื่องขอไข่ใจดีกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการนำไข่มาประกอบอาหารหรือเป็นการทำคุกกิ้งนั่นเองค่ะ และคุณครูก็มีคลิปวิดีโอของเด็กๆ ที่นำไข่มาประกอบอาหารที่หลากหลายเมนู และน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปชมคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ คุณครูมีนิทานน่ารู้มาให้เด็กๆได้รับชมกันค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
นิทานพื้นบ้านเรื่อง ดาวลูกไก่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่มีลูกไม่มีหลาน มีเพียงแม่ไก่หนึ่งตัวที่เลี้ยงเอาไว้ เวลาผ่านไปไม่นาน แม่ไก่ก็ออกไข่ และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆน่ารักเจ็ดตัวด้วยกัน แม่ไก่ได้พร่ำสอนลูกไก่ทั้งเจ็ดว่าจำไว้นะลูกจ๋า ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณ เวลาผ่านไป มีพระธุดงค์มาลงกรดที่เชิงเขาริมหมู่บ้าน พอตากับยายเห็นเข้า จึงเกิดความกังวลว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอย่างไรดี ด้วยที่ทั้งคู่ไม่มีอาหารไปถวายเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังคิดอยู่นั้น ตาก็ได้เอ่ยขึ้นว่า ยายเอ้ย เช้าวันรุ่งขึ้น เรามาแกงไก่ไปถวายพระกันเถิด เพราะไม่เช่นนั้น พระท่านจะอดฉันอาหารเช้าแน่ๆเชียว ยายก็ตอบรับกับสิ่งที่ตาบอก ขณะนั้น แม่ไก่เผอิญเดินมาได้ยินสิ่งที่ตากับยายพูดกันแต่แรก แม่ไก่ก็เศร้าใจ สงสารก็แต่ลูกน้อยทั้งเจ็ดที่จะต้องกำพร้าแม่ ด้วยความกตัญญูรู้คุณตายายที่อุตส่าห์เลี้ยงตนมาอย่างดี แม่ไก่จึงคิดทดแทนบุญคุณตาและยายตามที่คุณตาได้กล่าวไว้ แม่ไก่จึงตัดสินใจเรียกลูกทั้งเจ็ดมาสั่งเสีย โดยเล่าทุกอย่างให้ลูกฟัง เมื่อลูกไก่ทั้งเจ็ดได้ฟังจบ ต่างพากันร้องไห้ และพากันไปซุกอกแม่ด้วยความรักและอาลัย แม่ไก่และลูกไก่กอดคอกันร้องไห้ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่แม่ไก่ได้กลายเป็นอาหารเช้าที่ตาและยายทำและนำไปถวายพระแล้ว พวกลูกไก่ทั้งเจ็ดต่างโศกเศร้าเสียใจเป็นที่สุด ด้วยความรักแม่เป็นที่สุด ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวจึงกระโดดเข้ากองไฟไปทีละตัว เพื่อที่จะตายตามแม่ไก่ไป เหล่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ต่างก็ซาบซึ้งในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงได้รับลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวไปอยู่บนฟากฟ้า มีแสงระยิบระยับเป็นประกาย ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวได้ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่นั่นเอง หรือที่เรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์เจ็ดดวง คอยประกาศถึงความดีที่มีความรัก ความสามัคคีของพี่น้องทั้งเจ็ดนั่นเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำไข่เจียวกุ้งสับนะคะ
อ้าว มีส่วนผสม
คือไข่กุ้งสับ
ต้นหอม
ต้นหอม
น้ำ
เครื่อง
น้ำปลา และก็ผงปรุงรส
น้ำ
อ้าว ทำกันเลยค่ะ ตอกไข่ใส่
ตักไข่ใส่ ใส่ไข่ใช่ไหม
อืม
เป็นไงคะไข่มันติดเหรอ อ๋อไข่มันกำลังแตก
อืม ใส่เลยลูก
ว้า นี่เราก็ตีนะคะ ตีตีตีจับตามด้วยนะคะ ตีเลยค่ะ
อ่าตีส่วนผสมให้เข้ากัน
ตีตีตี ตีตีตี
เอามาลงกระทะกัน
มาเลยกระทะกันนะคะ อันนี้คือให้
เอาใส่เลยลูกใส่
ผู้ใหญ่ ใส่น้ำมันนะคะ
ดูแลเอาข้ามตรงกลางเออ
นะคะ
อ่า
เทเบาๆคุณก็ตั้งนะคะ ใส่น้ำปลาลืมอ่ะ
ใส่
ขั้น แพงน่ารัก ขั้นตอนนี้ผู้ใหญ่ต้องทำนะคะ คือขั้นตอนยาก ขั้นตอนทอดนะคะ ขั้นตอนนี้ผู้ใหญ่ต้องทำให้นะคะ แล้วก็ต้อง เมนูไข่เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกู๊ดกิติภพจะมาทำวิธีการ
ทำกับ กับวันนี้ผมจะมาทำกับข้าวครับ
ไข่เจียวครับ
ใช่ครับผมไม่ได้ทำไปหลายทีแล้ว
อ่า อ่า เรามาเริ่มการตอกไข่กันเลยดีกว่าไข่เจียว
โอเค
อ่าน้องกู๊ดตอกไข่ ตอกโป๊ะโป๊ะ อ้าว เสร็จแล้วเราก็ แบบนี้นะคะ
วิ่ง
กันไม่ให้เปลือก เปลือกหลุดออกมา เสร็จแล้วก็
ก็คนนะ
ตี ตีไข่ อ่า ตีไข่เลยครับ ตีแบบนี้นะครับ อ่า
อ๋อตีอย่างนี้
ครับผม อ่า ตีเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องใส่ซอสนิดนึง
ซีซะ
อ่า กูจับ
อืม
ให้มีรสชาติ อ่า นะคะ อ่า น้องกูตี ตี ตีไข่ต่อ อ่า ตีแบบนี้ครับ อืม นี่นะครับ อ่า ตีไข่มองกล้องด้วย ตีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำมาทำวิธีการเจียวไข่กัน เสร็จแล้วเราก็มาดูตอน
ใช่
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ใช่
อ่า บอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเรามารอชมกันนะ
เดี๋ยวเรามารอชมกันนะเดี๋ยวรอกันก่อน
กิติภพกำลังจะเจียวไข่ ไข่เจียวครับร้อนๆนะครับ
ทุกคนทำไม่ได้หรอกเป็นหนูทำได้
เก่งมาก
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้โครงการขอไข่ใจดีกันไปแล้ว เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับสี ชนิด รูปร่างลักษณะ ประโยชน์ของไข่ การนำไข่มาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ซึ่งทำได้ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ